นี่หิมะตกรับเราดีใจมากเลยอ่ะ เขาแต่เขาตัดให้เราเสร็จเลยนะ แล้วก็เดือดขั้นสุดอ่ะโอ้โหดูโรย
คุณก็ดิเขาย่างแล้วเขาก็แบบใส่ตะแกรงให้เรียบร้อยเสร็จสรรพสวยงาม
จานมะฮือมามาก ดูกระดูกหมูซี่โครง สกีกลิ่นหอมมากอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนช่อง Annie Atchara ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปตะลุยเกาหลีกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้นะเป็น วันแรกที่เรามาถึงเกาหลี แอนนี่จะพาเพื่อนๆทุกคนเดินทางเข้าเกาหลี เข้าไปในเมืองด้วยวิธีการนั่งรถไฟนะคะ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกของแอนนี่เลยนะ นั่งรถไฟแล้วก็ต่อด้วยรถบัส เพื่อไปที่โรงแรมที่แอนนี่พักนะ โรงแรมของแอนนี่อยู่แถวกังนัม แอนนี่ไม่เคยนั่งรถไฟเข้าไปมาก่อนเลยนะ ทุกครั้งมาก็คือจะแบบให้รถมารับให้รถมารับ แต่ครั้งเนี้ยอยากลองประสบการณ์แปลกใหม่นะ ไปลุยกัน ลุยใน อากาศลบสี่ทุกคนเราไปสู้ด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการเอ่อไปถามก่อนเบื้องต้นดีกว่าว่า ถ้าเราไปรถบัสเนี่ย มันจะจอดหน้าโรงแรมเราไหมนะ แต่จริงๆอ่ะไป รถไฟก็ไม่จอดหน้าโรงแรมนะคะ ต้องต่อรถบัสด้วย แต่เนี้ยเขาบอกมีรถบัสเข้าเมืองเดี๋ยวนี่จะลองไปถามดู เขาบอกว่าให้เราไปที่เบอร์เก้านะ เดี๋ยวเราลองเดินไปถามที่เบอร์เก้ากัน เอออากาศก็เย็นได้อยู่นะเนี่ย เย็นใช้ได้อยู่แต่ว่าเตรียมพร้อมใส่ Heattech สองตัว ไม่กลัวตอนเนี้ย กางเกงก็ใส่ Heattech ข้างในด้วย คือแบบเมื่อก่อนมาเที่ยวเกาหลีตอนปีใหม่คือกลัวมาก เพราะว่าอากาศจะหนาวมาก วันนี้สู้ เมื่อกี้แอนนี่ไปลองแล้วนะ ก็ไม่รอดนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีพนักงาน คอยบริการอยู่ตรงนั้น แล้วก็ เรากดหาสถานีที่เราอยากไปมันไม่ขึ้น คิดว่าไปรถไฟน่าจะดีที่สุด งั้นเราไปรถไฟกันค่ะ ถ้าเราจะไปรถไฟเราก็ต้องมา ลงลิฟต์ไปชั้น บี วัน แล้วมันจะมีทางเดินตรงทะลุออกไปได้เลยนะ เพื่อไปสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราไป ลองดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ แอบหนาวอยู่นะเมื่อกี้ ลงมาถึงก็จะเจอเลยนะป้ายนี้ที่อันนี้บอกตะเกีย เราก็เดินไปทางนี้เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า ของเขาเข้าเมือง ค่าตั๋วเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยว ไปดูกัน นี่จะไปโซล station นะ ก็ค่าตั๋วสองคน เอ่อรวมมัดจำแล้วก็จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย วอนนะคะ ใช้เงินสดซื้อนะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาเงินสดเสียบเข้าไปช่องนี้ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็รอ เดี๋ยวตั๋วเขาก็ออกมา จิมก็ไม่ยากหรอกทุกคนถ้าจะมาเที่ยวกันเองอ่ะอันนี้ว่าทำได้ อันนี้ทำได้ทุกคนทำได้ เห็นไหม เขามีตั๋วออกมาให้ใช่ปะ สองใบ แล้วก็เงินทอนมาเรียบร้อยเลย นี่ เราก็ตามป้ายเลย เขาเขียน Seoul Station ลงไป ดูสถานีรถไฟเขาทุกคน เหมือนหัวลำโพงบ้านเราไหม ใหญ่โตเชียว นี่เป็นครั้งแรกของไอ้นี่เลยนะ นั่งรถไฟเข้าเมืองเนี่ย รถไฟก็กำลังจะมาภายในอีกสี่นาทีทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาบนรถไฟแล้วเพื่อนๆ นั่งรถไฟก็ประมาณชั่วโมงกว่านะ อาจจะมีการหลับได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูต่อตอนที่เราลงรถไฟนะ นี่ก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้ว แต่ขึ้นเนี้ยสถานีแรกคนก็จะไม่เยอะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ คนโล่งๆหน่อย นี้ก็มาถึงกังนัมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน จะบอกว่าหนาวมาก หนาวสุดๆ ตอนที่เดินมาเนี่ย ระหว่างที่เราเปลี่ยนรถไฟอ่ะ สรุปก็คือนั่งรถไฟสามต่อนะ มาถึงกังกังนัม ก็คือแอนนี่ไม่ได้ต่อรถบัสเลย นั่งรถไฟมาสามต่อจนมาถึงกังนัมนะ แล้วก็ตอนมาถึงเนี่ย คือไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะผิดหรือเปล่าในการจ่ายค่าตั๋วนะ แต่ก็ใช้เงินไปประมาณ เก้าพันห้าร้อย นั่นแหละ เหมือนตอนที่ถ่ายอยู่ตอนแรก แล้วพอมาถึงตอนเปลี่ยนสถานีก็หนาวมากทนไม่ไหวก็เลยแวะซื้อถุงมือเนี่ย คือหนาวมาก หนาวแบบหนาวจริงๆขนาดอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้แอบเห็นร้านค้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมร้านค้าที่อยู่ใน สถานีรถไฟใต้ดินของเขานะ นี่ร้านนี้เลย เนี่ยเนี่ยเราไปกินร้านนี้กัน มาตามอันนี้มาดีกว่า Hello. Hi, you. One? Huh? You want? Uh, two? Uh, huh? Mm. Soup too? Soup? Uh, ตัวอ๋อตัว นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะกินอันนี้กันนะเพื่อนๆนะ หูร้อนดูควันดูควันควันออกเลยนะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ย ให้มาต่างหากนี้เลย นี่จะซูมให้ดูที่ที่หม้อเลย ซูมให้ดูที่หม้อ น่ากินมาก ต๊อกบกกีก็มีนะเนี่ย มาแบบร้อนๆเลย คือลงรถไฟปุ๊บเจอเลยนะ สถานีนี้นะ สถานีกังนัมใครหิว ลงปุ๊บกินเลยเหมือนอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกันต่อ ไปเที่ยวกันต่อ ไป ขอกินก่อน ชื่นใจมากเลยคือแบบหนาวมากๆแล้วก็ซดร้อนๆอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ ตะกี้ ข่าวไปแล้วมาต่อหวานอยู่ร้านตรงข้ามกันเลยอ่ะ เดี๋ยวขอซื้อชิมสักตัวก่อน นี่ก็เข้ามาถึงโรงแรมที่แอนนี่จะมาพักละ นี่ก็เป็นห้อง ที่นอนของเรานะคะ เราจะนอนที่นี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด คืน ไปดูห้องน้ำก่อน ก็เป็นฝักบัวแบบนี้แล้วก็มี shower ข้างบนด้วย เขาก็แยกโซนนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ห้องหนักเบาของเราเอง ส่วนเตียงนอน เข้ามาคือง่ายๆเลยอะเนี่ย ก็มีโต๊ะเล็กกลมๆอันนึงเนาะ แล้วก็เตียงนอน อันนี้เป็นที่พักย่านกังนัมนะ ขอตัวไป ล้างมือล้างไม้ก่อน เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวต่อละ อาหารมื้อแรกเมื่อมาถึงเกาหลี เดือดขั้นสุดอ่ะ โอ้โห ดูโรยพริกไทยมาดิ เต็มที่เลยอ่ะ เนี่ยเขาให้มาทานกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ หิวแล้วนะเนี่ย เพราะว่าบนเครื่องก็แบบทานไม่ได้เยอะมากเนอะ ที่ถ่ายดูมีแค่ข้าวมันไก่ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งนะนี่สั่งไปเดี๋ยวค่อยมา ถ่ายให้ชมตอนนี้ขอชิมอันนี้ก่อน จานมะฮือมามาก ดูกระดูกหมูซี่โครง จะกินหมดไหมเนี่ย แต่แบบมาเกาหลีคือชอบเมนูนี้มากอะ เยอะมากเลยอะ เยอะมากๆเลยอะ ไปสู้เนาะ ทานอาหารเย็นกันนะ อากาศคือเย็นมากเลยนะ หนีมากินเนื้อย่างตอนเนี้ย เมื่อกี้เนี้ยสั่งไปแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายรูปเมนูอาหารให้ชมเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบชิ้นเนื้อคือเดินผ่านแล้วแบบว่า เออ เอานะ หนาวก็หนาวเข้าไปพักใกล้หนาวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเดินออกไปช้อปปิ้งกัน กินเนื้อก่อน นี่เห็น เมนูเนี้ยเขาโฆษณาอยู่หน้าร้านไง ก็เลยแบบทนไม่ไหวต้องเข้ามากิน มาแล้วอาหารเย็นที่เราจะทาน เมื่อกี้สั่งไปก็คือมีสั่งเนื้อหมูไป ก็จะมีคุณเขามาทำให้แบบนี้เลยนี่ สั่งเป็นรสชาติเผ็ดไปนะ แค่เสียงก็สะท้านทรวงแล้วอะ หิวขึ้นมาทันที อันนี้คือแบบสั่งแบบที่เขาทำสำเร็จรูปมาหนึ่งจานลองดู นี่เราก็มาถึงแล้วแบบ จัดหนักๆเลยเน้นๆเลยนะอยู่เกาหลีต้องกินจุกๆ อันนี้ใส่กระเทียมด้วยชอบกระเทียมมาก หอมมั่วๆนะ โอ้ทุกคน หิวตามเปล่า นี่ใส่เข้าปากเลยนะ ตะกี้เขาตักเอาเนื้อมาวางในถาดให้เราใช่ป่ะเสร็จแล้วเขาก็ให้ที่คีบเรามานะเดี๋ยวอันนี้ถ่ายทุกคนดูดีกว่า เราเราต้องมาปิ้งย่างเองนะคะเขาแค่เอามาเสิร์ฟเฉยๆค่ะเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าเขาจะย่างกินไม่ใช่ค่ะย่างเองค่ะ เขาแต่เขาตัดให้เราเสร็จเลยนะแล้วก็ให้เรารอแล้วเราก็คอยกลับเราเองอะไรอย่างเงี้ย รอให้มันสุกนิดนึงอะเนาะไฟมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปกินเนื้อที่สั่งมาก่อนอันแรกก่อน ดูดีมาก ดูดิเนื้อแบบโอ้โหน่ากินมากเลยอะ ไข่ตุ๋นมาร้อนๆอะโคตรดูดีอะ มีโรยพริกด้วย ผู้ร่วมเดินทางของแอนนี่นะ ซดน้ำซุปอย่างเดียวผู้ร่วมเดินทางแอนนี่นะ อร่อยไหม
สุดๆครับ
สุดๆครับอืมเนื้อย่างนี่เราต้องกินทุกวันนะ สู้ป่ะเนี่ยเนื้อย่างทุกวันเนี่ยสู้ไหมเนี่ย มาตามหารองเท้าบูทสักคู่ คือลงมาชั้นใต้ดินเขารองเท้าเยอะมากเลยอะ รองเท้าคือลดเยอะมากช่วงเนี้ย ทุกอย่างเซลล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยอ่ะ อันนี้ไปจัดหมวกหนึ่งใบดีกว่า ช้อปปิ้งได้หมวกมาหนึ่ง กรุบกริบกรุบกริบ ชอบความหมวกเขา บรรยากาศยามค่ำคืนคนก็ยังออกมาเดินช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยนะ คืนนี้เราเที่ยวกันอยู่ย่านกังนัมนี่กังนัมสไตล์ โอ้ แต่ร้านรวงก็ปิดประมาณสี่ทุ่มนะถ้ามาช้อปปิ้งอะค่ะ อันนี้จะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมแล้วค่ะ ไปหาอะไร ร้อนๆทานสักหน่อยแล้วก็นอนดีกว่า พรุ่งนี้มาเที่ยวใหม่ เมนูก่อนนอนก็คือ เมื่อกี้เดินผ่านตรงกังนัมที่แอนนี่บอกใช่ไหมมาแวะ ทานไก่ก่อนแล้วค่อยกลับไปนอนที่โรงแรมนะคะ เนื่องจากเดินไปเยอะ จานไม่เล็กนะ กลิ่นหอมมากอ่ะ เดี๋ยวไปหาของทานกันก่อนแล้วก็ค่อยไปเที่ยวนะ แต่บอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้หนาวแบบหนาวหนาวมากๆ เตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อมนะคะ ทุกคน โหเขาบอกว่า คืนนี้จะมีหิมะตกด้วยไม่รู้อันนี้จะโชคดีได้เจอหิมะไหม นี่จะแวะทานอาหารที่ร้านนี้ชื่อร้านบัญชานะ อุ้ย ดูแล้วน่าจะเป็นอาหารไทยนี่เพิ่งมาเกาหลีนะก็จัดอาหารไทยในเกาหลีให้ทุกคนชมละ บรรยากาศร้านด้านนอก ดูโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน เมนูเขาดูดีอยู่นะ เฮ้ยมีขนมจีนด้วยดูดิ ยำขนมจีน ดูดิดูดู โอ้ยอันนี้น่ากินน่ะ หัวกุ้งทอด เดี๋ยวสั่งมาลองดีกว่า ตอนดึกๆหนาวๆเนาะ เมนูนะแบบกินแก้มเบียร์น่าจะดีมากเลยอะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของแอนนี่ ของวันที่สองของเรา แต่ว่า <laughs> เวลานั้นบ่ายโมงกว่าแล้ว ตื่นเช้ามาคือหนาวมากตอนเช้าอะที่ออกมาเดินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารร้านนี้กันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนี่ถ่ายให้ทุกคนดู เมื่อกี้ถ่ายด้านนอกแล้ว เดี๋ยวดูเมนูเขาจริงๆดีกว่า ดูดีมากเลยอะ เป็นร้านที่คิดว่าไม่มีใครเคยรีวิวนะในเกาหลีอะเออแถวเนี้ยมันอยู่ย่านกังนัมอะ อาหารเขา เป็นอาหารเวียดนามนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นอาหารไทยอะเห็นชื่อร้านข้างหน้ามันเหมือนชื่อว่าบัญชาใช่ป่ะ แต่จริงๆไม่น่าใช่หรอกเป็นอาหารเวียดนาม ดูดีนะเมนูเขาทุกคนดู อันนี้อยากลองอันเนี้ย แต่ต้องมากินค่ำๆหน่อยแก้มเบียร์น่าจะอร่อย อืมแล้วก็เป็นเมนูอะไรอย่างเงี้ย มีหน้านั้นแหละ ที่มีรูปภาพเนาะเนี่ย อย่างหน้าแรกเขาดูดิ เห็นปะ อาหารเวียดนามก็ดีนะ ผักๆเยอะ นี่นี่อันนี้น่ากินอ่ะ ข้าวผัดเนี้ยน่าโดนเนาะ มาแล้วตะกี้บอกว่าน่าทาน ดูมามีพร้อมน้ำจิ้มเลยนะ นี่คือข้าวผัด แล้วเขามีน้ำซุปให้มาด้วย เขามีเครื่องเคียงให้นะ ก็มีพริกไชเท้าอะไรอย่างเงี้ย เรามาชิมข้าวกัน ใส่น้ำจิ้มด้วยดีกว่า อร่อยอยู่นะหอม จานนี้คล้ายๆปอเปี๊ยะทอดอะดูแบบ น่าทานนะ เดี๋ยวดูให้ดูไส้ข้างในก่อน เป็นแบบเนี้ย เออมาแบบมีแป้งด้วยหุ้มข้างนอก ชิมดีกว่าเนาะว่ารสชาติเป็นไง น้ำจิ้มนะ อันนี้เดาเลยต้องเป็นแบบ หวานๆเปรี้ยวๆ อืม ตะกี้เรากินไปกี่บาทนะ
หมื่นหมื่นแปดหมื่นแปดพันวอน
อ๋อ เมื่อกี้กินไป เมื่อกี้กินไปหมื่นแปดพันวอนนะทุกคน รสชาติเป็นไง คอมเมนต์
อร่อยดี
ร้านอยู่ในหลืบในซอยเลยนะ แอนนี่เดินผ่านเห็นสวนสาธารณะเล็กๆนะ ทุกคน ชื่อยอกซัมนะ ยอกซัม culture นะ เนี่ยเราดูสิ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนี่ยคือแบบ หิมะนะเกี่ยงว่าตอนกลางคืนน่ะมันหนาวใช่ปะ น้ำมันก็แข็งกลายเป็นหิมะ ก็เหมือนแม่คะนิ้งบ้านเราอะแต่นี่โคตรแม่คะนิ้งคือเยอะมาก นี่มาถ่ายรูปได้นะ ถ้าใครเดินไปเดินมาผ่านมาเที่ยวแถวเนี้ย อันนี้เดินผ่านพอดีก็เลยเดินเข้ามาถ่ายทุกคนชมก่อน สวยอยู่นะ เอาดีๆ ได้อยู่นะ ทำคอนเทนต์ได้อยู่นะ ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย วิหันไปเป็นวิวเมืองเขาด้วยเนี่ย พอเดินเข้ามาข้างในอ่ะ ใช้ได้อยู่ หนาวมากไหมเมื่อกี้
โอ้หนาวสิ
น้ำแข็ง น้ำแข็งคือแบบว่าเยอะมากเลยเนอะ แต่โอเคอยู่นะ มาแวะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรได้นะ ตรงเนี้ย คือดีเนาะ ดีไหม ถ้าใครเดินผ่านมาหน้าแวะเนอะว่าปะ
ดี อ่าฮะ จัดสวนได้สวยมาก
อ้าว มันไม่ติดอะ ระหว่างทางที่เราเดินมาคือคาเฟ่เยอะมากเลยเนาะ
อ่าใช่ที่เกาหลีเนี่ยโอ้โหคาเฟ่ ชานมไข่มุกเนี่ยโอ้โห เยอะมาก
แต่เราไม่แวะสักร้านเลยใช่ปะ
กินไม่ไหวเย็น
<laughs> ไปเรา มุ่งหน้าช้อปปิ้งอย่างเดียวตอนนี้ ร้านเกมเขาสิ ข้างล่างเนี่ยลงไปแบบ เป็นแหล่งละลายซับเลยนะ โหโคตรเยอะอะ แอนนี่จะมาแวะที่ร้าน New Balance ร้านใหญ่เลย เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกัน วันนี้จะได้ของอะไรกลับบ้านจ๊ะ สักตัวต้องได้กลับบ้านแล้วแหละสักหนาวนี้ ชอบอะไรที่แบบเสียอ่อน เดี๋ยวถ่ายโดยรวมของร้านให้ทุกคนชมก่อนนะ แล้วขอตัวช้อปปิ้ง แบบด่วนๆ
อ่า
โอ้โหโอเคมากเลยอะ ดีไหม ดีไหมอ่ะ อุ่นอยู่นะ จัดไปหนึ่งถุงเบาๆ หลังจากที่นอนหลับพักผ่อนไปก็ได้เวลาไปตะลุยกินอีกแล้ว ค่ำๆมืดๆเนี่ยนะ ก็ต้องใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าอากาศหนาว เราไปหาเนื้อย่างกินกันดีกว่าเพื่อนๆ หิมะตกทุกคน หิมะตกเห็นไหม หิมะตกลงมาอุ้ยดีใจมากเลยอะวันนี้ได้เจอหิมะด้วยอะ โอ้ยนี่ยืนแบบไม่หนาวเลยนะเนี่ยถ่ายหิมะ <laughs> หิมะตกแรงเลยอะทุกคนดูสิหิมะตกแรงเลยเห็นไหม นี่หิมะตกรับเราดีใจมากเลยอะ
โอ้ย
วันนี้เจอหิมะ เนาะดีใจเนาะดีใจปะ
หนาว
หนาวไหมหนาวไหม
หนาวมาก
หนาวไหมหนาวไหม ตอนแรกว่าจะไปกินเนื้อย่างกันเพื่อนๆแต่ว่าหิมะตกอ่ะนี่เดินกลางร่มเลยนะ <laughs> เดินกลางร่มเพราะว่าหิมะตกหนักมาก ตกหนักมากเลยนะหิมะคือหนักมากเลยอ่ะเดินกลางร่มกันเลยอ่ะ ถนนคือแบบว่า เปียกเลยนะเพื่อนๆถนนเปียกเลย สงสัยจะไปจบที่ฮอตพอตปะ น่าจะไปจบ
ๆฮอตพอตใกล้ๆใกล้ๆโรงแรม
โอเคงั้นเราไปกินฮอตพอตแล้วกันวันนี้เนื้อย่างเอาไว้ วันหลังเนาะวันนี้ ขอฮอตพอตก่อนเนื่องจากว่าหนาว หิมะตกหนักแล้วก็
เดิน
เดินไม่ได้แล้วพื้นลื่นอ่ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายพื้นเดี๋ยวถ่ายพื้นให้ดูถ่ายพื้นดีกว่าเนี่ยคือสภาพหิมะตกใช่ป่ะแล้วแบบ
เดินไกลไม่ได้เดินไกลไม่ได้
พื้นเปียกหมดแล้วอะ คือเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะแต่ดีใจมากเลยอ่ะก็ตกอย่างเงี้ยตกหนักๆเลย ชอบมาก ไม่ต้องไปถึงสกีรีสอร์ทนะก็ตกในเมืองอย่างเงี้ยเออดี คุ้มอยู่คุ้มละมารอบนี้เห็นหิมะคุ้มละ อุ๊ย ลื่นเลยเห็นไหมเมื่อกี้ คนถือร่มลื่นไปแล้วหนึ่งนู่นร้านอยู่นู่นตรงนู้นเลย ไกลๆตรงนู้นน่ะ Chinese Hot Pot เดี๋ยวเราจะไปกินร้านนู้นกัน Chinese Hot Pot เข้าไปในร้านกัน มีสองชั้นนะ แค่เดินเข้ามาในร้านก็ได้กลิ่นหอมหม่าล่าละ หอมเลยอะ หนาวมาก ดูเมนูก่อน เป็นเซตเหรอ เข้ามาถึงเขาก็จะมีน้ำชาให้เราดื่มก่อนเลยอย่างแรกนะ เมื่อกี้อันที่สั่งไปอ่ะ มันเป็นแบบเซตอะนะคะ เขาบังคับว่าเข้ามาคือต้องสั่งคนละหนึ่งเซต เซตหนึ่งก็มีเนื้อแบบไม่เยอะมากหรอก เดี๋ยวมาชมกันเนาะ เมื่อกี้อันนี้สั่งไปสองเซต เซตละสองหมื่นเจ็ดพันวอน มาแล้วเสิร์ฟก่อนเลยก็คือน้ำซุป อันนี้เป็นแบบซุป original ข้างหนึ่งแล้วก็ซุปเผ็ดข้างหนึ่งนะ ตรงกลางนี่หม่าล่าปะ ที่สั่งไปในเซตก็คือหนึ่งเซตอาจจะมีทั้งเนื้อ lamb แล้วก็เนื้อวัว
อันนี้ one set
หนึ่งเซตก็มีลูกชิ้นนี่ด้วยนะ เฮ้ยหนึ่งเซตก็คือเยอะอยู่อะ
ทั้งหมดนี่ one set เหรอเนี่ย แม่
This all is one set, right?
อ๋อ two แล้ว อ๋อ
Two, uh, you put two set inside already, right?
double double นะ
Okay. And what this one is the mala one? Okay.
อ๋ออ๋อ
อลังการอยู่นะจ๊ะ ส่วนน้ำจิ้มต้องเดินไปทำเองที่เคาน์เตอร์นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ดูดีอยู่ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่ผักลงไปก่อนโหโคตรหอมเลยอะ น่าทานมาก หอมสุดๆ ดูน้ำจิ้มแอนนี่ไปทำน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มหรือน้ำซุปไม่รู้เนี่ย ทำมาสองแบบ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด เชฟเติมไปเต็มหม้อละ โอ้โห หอมมากเลยอ่ะเชฟ เชฟพร้อมจะชิมให้ชมยัง
จัดหนักจัดหนักวันนี้
ฮะ
วันนี้จัดหนัก
เอาลวกเนื้อให้ชมซิเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอเคไหม โอ้โหน้ำเดือดปุดๆเลย ชิมซิคุณ อร่อยไหมอร่อยไหม
ยอด
แอนนี่ลองบ้างดีกว่า ไม่ต้องจุ่มนานนะฮอตพอตเนี่ยแบบให้เนื้อมันกำลังอันนั้นหน่อยแล้วก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย โอ้ย ดูดูความเด้งของเนื้อ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยเลย จริงๆเขาให้สั่งคนละเซตเนี่ยไม่ผิดเลย ลวกไม่ยั้งเลยลวกลวกต่อเนื่องอ่ะ
อันนี้ดูตรงกลางก็ได้นะแม่หมาล่า
อืม อร่อย อร่อยมาก อยู่ลวกหม่าล่าเลยเหรอ เผ็ดเปล่าเนี่ย ฮะเผ็ดเปล่าเนี่ยหม่าล่าล้วนๆอะ เรามาลองเนื้อแกะกันบ้างดีกว่า นี่ยังไม่ได้จุ่มฝั่งแบบ original เขาเลยนะรอดแต่ฝั่งเผ็ดอย่างเดียวเลยอะ ชอบอะไรที่แบบว่าแสบๆปากนิดนึงอะ เฮ้ยแต่เนื้อแกะมันทำไมหายไปเลย นี่ มาพร้อมเห็ดเลยถั่วงอกด้วย
ตามด้วยนะที่
อืม อร่อยมาก คือที่ร้านไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะแต่อร่อยมากอ่ะเบิ้ลเบิ้ลอย่างเดียว ดูเนื้อเขาดิดีงามบอกเลย ละลายละลายไปลวกต่อดีกว่า นี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วนะคะแต่ว่า หิว เดี๋ยวไปหาเนื้อย่างทานก่อนแล้วค่อยกลับมานอนนะ ถึงแล้วร้านที่นี่กินประจำนะเดินหาตั้งนาน กว่าจะมาถึงในที่สุดก็เดินหาจนเจอนะปิดที่สองเลยนะร้านเนี้ย ให้ดูรูปก่อน เดี๋ยวนั่งแล้วสั่งอาหาร ลูกเอาอะไรข้าวผัดกิม
ข้าวผัดกิมจิแล้วกัน
เมื่อกี้ไข่ตุ๋นเลยนะ
ไข่ตุ๋นชีส
สั่งเขาเลยสั่งเขาเลย
ที่เป็นหม้อๆ this this one one and this one one
อะไรนะ
ภาษาอังกฤษสำเนียงสุดยอด
เขาฟังเรารู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะเขาฟังเรารู้เรื่องปะ
ภาษาใบ้ผสม
ตอนนี้ร้านเหมือนเป็นของเราเองเลยเนาะนั่งกันสองคนอะ
สองคนทั้งร้าน
ทุกคนมาเกาหลีไม่ต้องถามหาช้อนหาถ้วยหาตะเกียบอะไรเลยนะเนื่องจากว่า เวลาที่เขามาเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยเนาะเขาจะ
ส่วนใหญ่ทุกร้าน ส่วนใหญ่ทุกร้านเขาก็จะเอาตะเกียบเอาช้อนไว้ที่ลิ้นชักข้างโต๊ะเลย
อ๋อเราต้องบริการตัวเองนะคะนี่คือเนื้อที่เราสั่งไปเนาะ
นี่ ลองดูลองดู อือหือ
ร้านนี้คือ the best เลยเนาะเรามากินแบบนานมากแล้วเนาะ พูดถึงร้านนี้อยู่เปิดมาเป็นสิบปีแล้วป่ะ
อืมน่าจะมากินนานแล้วอ่ะ เคยมากินนานมากแล้ว
แต่เขาให้เราบริการตัวเองนะทุกคน ข้าวผัดกิมจิแอนนี่มาแล้วน่ากินมากเลย
จัดโคตรหนักเลยเนี่ยเราอะ
หอมมากเลยอ่ะ จริงๆนะ ถ้าเป็นเนื้อนี่คือได้แล้ว ไม่ต้องแบบสุกมากประมาณเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมพอเวลาซูมใกล้ๆแล้วมองไม่ชัดเนี่ย ประมาณเนี้ยก็คือแบบกินได้เลยอ่ะ เลยทุกคน อันนี้ก็จะจิ้มเกลืออย่างนี้ อุ้ยนี่ไข่ชีสมาส่งพอดีเลย นี่ไม่ต้องสุกมากเอาประมาณนี้กำลังดีนี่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 อืมอร่อยมาก อืมเนื้อนุ่ม อร่อยกินกับข้าวกิมจิด้วยอืมกิมจินะคะร้อนอร่อยคุณก็ดิเขาย่างแล้วเขาก็แบบใส่ตะแกรงให้เรียบร้อยเสร็จสรรพสวยงามเลยอ่ะโหเชฟมือทองนะคะเนี่ย เชฟมือทองย่างให้อร่อยทุกมื้อเพราะเชฟคนนี้เป็นคนย่าง น้ำจิ้มถ้วยเนี้ยเมื่อกี้คุณเขาทานเขาบอกเหมือนพริกกะปิบ้านเรา เดี๋ยวนี่ลองเอาเนื้อจิ้มดู
น้ำพริกกะปิชัดๆเลยอะ
ก็สีมันก็ได้อยู่นะ
หรือเปล่าจัดน้ำพริกกะปิให้หนึ่งถ้วย
แอนนี่ทานไปทั้งหมด เก้าหมื่น วอนนะคะ แต่อยากจะบอกว่าอร่อยมาก เขาใช้เตาถ่านนะ เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของแอนนี่นะ ที่พามาตะลุยกิน ตะลุยชิม ในย่านกังนัมไม่เคยเห็นใครทำเนาะ
อิ่ม
ย่านกังนัมเนาะ
อิ่มท้องแตก
<laughs> อิ่มท้องแตกเมื่อกี้สั่งเนื้อมากี่จานทั้งหมด
สี่จานเออ
สี่จานเบาๆนะคะ เรื่องกินบอกแล้วไว้ใจแอนนี่นะ ก็อย่าลืมทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะที่สำคัญสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ สั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่ง เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะว่าแอนนี่จะพาไปตะลุยกินตะลุยชิมที่ไหนในเกาหลีนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย